นี่พวกเธอดูเด็กคนนั้นสิ หน้าตาน่ารัก ผิวพรรณผ่องใสเกินเด็กวัยเดียวกัน
นั่นสิ ลูกเต้าเหล่าใคร
ก็นี่ไง ลูกป้าศรีบ้านหมอยา ท้ายหมู่บ้านนู่น เขาว่ากันว่าบ้านนี้เลี้ยงผีกะ เป็นอะไรลูก มีอะไรไม่สบายใจ ไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
แม่คะ ผีกะ คืออะไรคะ
ไฮ้แม่ก็นึกว่าเรื่องอะไร ผีกะเป็นผีพื้นบ้านตามความเชื่อทางภาคเหนือ เท่าที่แม่รู้ ผีกะมีอยู่หลายชนิด ทั้งผีกระพระนาง ผีกะดง ผีกะตระกูล ไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ไหน แต่เป็นที่นิยมเลี้ยงกัน หากใครเลี้ยงไว้ พอตกกลางคืน มันจะเลียหน้า ช่วยให้ผู้เลี้ยงยิ่งงดงามมากขึ้น แม่เองก็พอรู้แค่นี้แหละลูก ปะ ดึกแล้วเข้านอนเถอะคนสวยของแม่ เดี๋ยวตาจะเป็นหมีแพนด้านะ
แม่คะ บ้านเราเลี้ยงผีกะไหมคะ มีคนพูดว่าที่ผิวหนูสวย หน้าตาหนูผ่องใส เพราะที่บ้านเราเลี้ยงผีกะรุ่นสู่รุ่น
หนูฟังแม่นะลูก บ้านเราทำอาชีพหมอยา ตั้งแต่รุ่นทวดมาจนถึงตอนนี้ รักษาผู้คนในหมู่บ้านด้วยสมุนไพรพื้นบ้านมานานมาก และที่ลูกอบสมุนไพรตอนนี้ ก็คือหนึ่งในความรู้ที่คุณยายสอนแม่มา เห็นไหมลูก แค่เราอบสมุนไพร หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ ดูผิวหนูสิ และไม่ใช่แค่ภายนอกนะ มันช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น บรรเทาอาการปวดเมื่อย ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายให้ดีขึ้น คลายความตึงเครียด ขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยให้สบายตัว ลดอาการปวดศีรษะ และอีกเยอะแยะมากมายเลยนะลูก คนสวยของแม่ ฟังแม่นะ ต่อให้ใครจะพูดถึงเรายังไงก็แล้วแต่ แม่ขอให้หนูรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง เข้าใจไหมลูก
ค่ะคุณแม่ งั้นหนูชวนคุณครูและเพื่อนๆ มาที่บ้านเราได้ไหมคะ หนูอยากให้เพื่อนรู้ในสิ่งที่หนูรู้ เห็นในสิ่งที่หนูเห็น ครอบครัวเราจะได้ไม่ต้องถูกพูดถึงแบบผิดๆอีก
เอาละเด็กๆ วันนี้แม่ครูจะสอนเด็กๆทำลูกประคบจากสมุนไพรพื้นบ้านนะ รู้ไหมว่าเราสามารถใช้ลูกประคบนี้ช่วยรักษาอาการเคล็ด ขัด ยอก และลดปวดได้นะ สมุนไพรบางชนิด เช่น ใบมะขาม ใบส้มป่อย แก้อาการคันตามร่างกาย ช่วยบำรุงผิวได้ด้วย
เฮ้ย รู้สึกสบายตัว มันหอมหอมอุ่นๆ บอกไม่ถูก
นี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุว่าทำไมธนพรไม่ค่อยไม่สบาย เป็นไข้ก็หายเร็ว ร่างกายดูแข็งแรง สุขภาพดีตลอดเลย
นั่นสิ ผีกะเลียหน้าขาวสวย รักษาแผลอะไรก็คงเป็นแค่ข่าวลือ
ผีกงผีกะอะไร ไม่มีทั้งนั้นแหละ พวกแกเคยเห็นเหรอ นี่ผีกะตัวจริงอยู่นี่ พอกหน้าพอกตัว วันละสามถึงห้านาที ปังกว่าผีกะอีก
สมุนไพรเป็นทางเลือกในการรักษาและป้องกันโรค เด็กๆอาจจะคิดว่าสมุนไพรเป็นเพียงพืชหรือต้นไม้ที่มาจากธรรมชาติเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้ว สมุนไพรมีส่วนประกอบที่สำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างโครงสร้างหรือการทำงานของร่างกาย หรือลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค แต่การเลือกใช้ยาสมุนไพรเพื่อมุ่งประโยชน์ทางด้านการรักษา ต้องอาศัยความรู้และความชำนาญของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่สามารถตั้งตำรับยา หรือวิธีการบริหารยาที่ถูกต้องเหมาะสม ที่เฉพาะกับบุคคล และอาการของโรค ดังนั้น หากเด็กๆต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม ให้แวะมาเยี่ยมครูที่บ้านหมอยาบ่อยๆนะลูก
รับทราบค่ะ
รับทราบครับ